สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีแฟนเพจชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา พักผ่อนกันเต็มอิ่มไหมคะ หรือว่าได้ทบทวนบทเรียน Back Test เก็บสถิติกันบ้างหรือเปล่าอ่าอย่าลืมนะใช้ช่วงที่เราว่างใช้วันหยุดเนี่ยให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะทุกคน โอเค ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักเรียนนะคะของ Bravo Trade Academy นะคะ บอกเลยว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่าหวังว่าจะได้หยุด <laughs> เพราะว่าจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะของเราเนี่ยมีการอัปเดตคอร์สนะคะ Super Hidden Divergence นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในคอร์สเนี่ยก็รับการอัปเดตคอร์สไปแบบฟรีๆเลยนะคะ ทาง Bravo เราเนี่ยดูแลตลอดนะคะ ทั้งการ coaching นะคะทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็อัปเดตคอร์สให้ฟรีด้วยเวลาที่ราคาตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ากลยุทธ์เนี่ยมีจุดไหนที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เราก็อัปเดตให้ทุกคนฟรีๆนั่นเองนะคะ วันศุกร์เนี่ยอัปเดตคอร์สใช่ไหมส่วนวันอาทิตย์นะคะ พาดูตัวอย่างจากกราฟจริงนะคะทำให้นักเรียนของเราเนี่ย get มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ได้ทันทีเลย เป็นยังไงคะ ดีไหมถ้าเกิดว่าดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาเป็นนักเรียนของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าปักหมุดแล้วว่าฉันจะสำเร็จทางนี้ให้ได้ ฟิล์มบอกเลยว่ายังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ ที่จะต้อง take course นะคะ เพราะว่าการ take course เนี่ยมันเหมือนเป็นทางลัดอะทุกคน อย่างที่พิมเคยเล่าว่า เฮ้ย ทางที่เราจะไปเชียงใหม่เนี่ยมันมีหลายทางถูกต้องไหมใครจะนั่งรถไฟ ใครจะนั่งรถทัวร์ ใครจะขับรถยนต์ ใครจะนั่งเครื่องบิน มันมีวิธีหลายวิธี บางคนบอก อุ้ยเดินไปก็ได้ <laughs> จริงปะ <laughs> เดินจากตรงเนี้ยนะ ไปเชียงใหม่นะคะ คือมันถึงแต่มันช้าแล้วบางทีเนี่ยมันมันไม่ทันการถูกต้องปะถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ย ไปเครื่องบินเร็วสุดเว้ย ทางนี้แหละเร็วสุด ถ้าเราสามารถที่จะพร้อม ถ้าเราพร้อมที่จะไป เราก็ไป ถึงเป้าหมายเร็วกว่า สะดวกสบายมากกว่า จริงไหมคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน โอเค อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะคะ รอ เอ่อ เล่าย้อนก่อน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมเงียบจังเลย ห้อง Telegram แบบเป็นป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่วิเคราะห์ ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่หาจุดเข้าเทรดนะ เราหา เราวิเคราะห์ เราวางแผนเทรดทุกวัน แต่ราคาเนี่ยมันมาไม่ถึงจริงๆทุกคน เราก็เลยไม่ได้มีการ confirm ให้ทุกคนเทรดนะคะ น้อยมาก คือสัญญาณสัปดาห์ที่แล้วพิมจำไม่ได้ว่าส่งให้สองหรือสามสัญญาณแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เหงานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาการเหงานะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็เหงาเหมือนกัน เหงาเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาดูนะคะ รวมถึงวันนี้วันจันทร์นะคะ ขึ้นต้นสัปดาห์ใหม่เนี่ย แท่งเทียน week ปิดแล้ว และปิดลักษณะแบบนี้เราจะเทรด buy ต่อไหม หรือเราจะยังคงเทรด sell ตามเทรนด์เดิมอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันค่ะ อ่ะโอเค ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟของเมื่อวันศุกร์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเราถึงเหงา <laughs> ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ โซนที่ฟิล์มรอให้ทุกคนเข้าเทรดอยู่เนี่ยเป็นโซนนี้ นี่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 เป็น supply นะคะ จุดนี้เห็นไหมคะ มันจะมี drop base drop ด้วยนะคะ แล้วก็มี rally base drop ด้วย ก็ขออนุญาตตีรวมกันไปเป็นโซนเดียวเลยนะคะ เห็นไหม มีโซนนี้นะคะ ที่เรารอเทรด sell กันอยู่นะคะ ส่วนจุดที่เรารอ buy กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้จะอยู่แถวๆนี้ หนึ่งแปดสามศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองเจ็ด นะคะ อันนี้คือโซน buy ส่วนโซน sell นะคะ ที่เรารอก็คือตั้งแต่ราคาอะไรคะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นี่แหละ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ทุกคนลองดูนะ โอ้โห นี่นะหนึ่งแปดห้าศูนย์ ซูม ซูมให้เห็นชัดๆ เป็นไงคะ ถึงไหมเนี่ย เกือบถึงแต่ไม่ถึงนี่นะคะ ขาดไปอีกนิดเดียวเองนี่นะคะ ก็เหงานะคะ หน้าเทรด sell ก็เหงา หน้าเทรด buy เป็นไง รออยู่ที่ สามสิบ เหงาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมาใช้แค่ หนึ่งแปดสามสอง แค่นั้นเองนะคะ ลงมาไม่ถึงจุดที่เรารอนะคะ แล้วรวมถึงไม่มีการ confirm สัญญาณกลับตัวด้วยนะคะ โดยเทคนิคที่เราใช้เนาะ มันไม่มีการ confirm นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนั่นเองนะคะ เนี่ย จุดเนี้ยนะคะ จุดนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ ใครอยู่ในห้อง Telegram นะคะ ฟิล์มบอกว่าโซนที่เรารอเทรด sell เนี่ย คือโซนนี้นะ ตั้งแต่ราคา หนึ่งแปดห้าสาม ใช่ป่ะ จนถึงราคา หนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดห้าแปด แถวแถวเนี้ย เรารอ sell แต่ราคาเนี่ยขึ้นมาไม่ถึง เห็นไหมคะ ราคาไม่ได้ทำ high ชนะ high ก่อนหน้าด้วยนะ ทำ high พอๆกัน แล้วลงเลย ห้าสิบ ยังไม่ถึงนะคะ ก็เหงานะคะ ทีนี้โอ้ราคาทุบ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 มาแล้ว มาใกล้แล้ว นี่โซน demand ที่เรารอ ทุกคนเห็นไหมว่า ไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> ไม่ถึงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแผน buy ก็ไม่ได้เทรดอีกนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่มานะคะว่าทำไมถึงเหงานะคะ เพราะว่าตามเทคนิคแล้วอะมันยังไม่ถึงไง มันยังไม่ถึง demand อะเราจะ buy ได้ไงทุกคน ทันปะมันยังไม่ถึง demand เลยเนี่ยจะ buy ได้ยังไงนะคะ ส่วน supply เนี่ยมันก็ยังไม่มีการ confirm มันควรที่จะต้องขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อ confirm การเข้าเทรด แต่ไม่เกิดสัญญาณ confirm นะคะ เพราะฉะนั้นก็เหงากันไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าที่ไม่มีสัญญาณเทรดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ยปล่อยละทิ้งทุกคนนะ แต่มันไม่เข้าเทคนิคที่เราสามารถเทรดได้จริงๆ โอเคไหมคะ ต่อให้ทั้งสัปดาห์นะคะ เราจะเหงาเหงากันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปบี้กราฟในจุดที่มันไม่ใช่อะสมมตินะทุกคน ฟิล์มสมมติให้ฟัง มันมันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเวลา เราไม่ได้เหงาตลอดไปถูกถูกต้องถูกต้องไหมคะ เนี่ย อันนี้คือโซนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าราคายังลงมาไม่ถึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดไปก่อนปุ๊บ สมมุติเราเข้าเทรดไปตรงนี้ หนึ่งแปดสามสี่ ใช่ป่ะ คือเข้าก่อนโซนอะแล้วถ้าราคามันไหลลงมาต่อล่ะ ไหลลงมาต่อล่ะ มาถึง สามสิบ นี่โดนลากไปแล้ว สี่ร้อย จุด เสียเปรียบ คือเข้าในจุดที่เสียเปรียบอะทันไหมนะคะ เราก็มารอเข้าในจุดนี้ ไม่ดีกว่าหรอนะคะอันนี้คือ mindset ที่ที่ที่เรามีนะคะ คือถ้าไม่เข้าโซนเนี่ย ไม่เทรดจริงๆ แต่ถ้าเข้าโซนแล้วยังไงก็เทรด ทันไหมคะ บางทีหลายๆคนตกรถไม่ใช่ว่าราคาไม่เข้าโซนนะ แต่เข้าโซนแล้วเกิดความลังเลสงสัยว่าเฮ้ย เอ้ยยังไงไปได้ยังเข้าโซนแล้วแต่นู่นนั่นนี่นะคะ อ้าว มาดูอีกทีหนึ่งราคาไปแล้ว อันนี้คือตกรถแบบตั้งใจ <laughs> ทันไหมคะ ตกรถจากความลังเล ไม่ใช่ตกรถจากราคาไม่เข้าโซน แต่การที่เราตกรถจากการที่ราคาไม่เข้าโซนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะทุกคน มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำ คือเรามีวินัย มีความซื่อสัตย์กับแผนของเรา ถ้าไม่เข้าไม่เทรด ทันไหมคะ เพราะว่าเทคนิคของเราเนี่ยเราเก็บสถิติมาแล้วนะคะ ถ้าเข้าก่อนอ่ะ มันไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบ เราจะเทรดเฉพาะมันเข้าโซนเท่านั้นนะคะ และเราก็ต้องซื่อสัตย์กับเทคนิคซื่อสัตย์กับแผนของเรา ทันนะทุกคน โอเคนะคะ ทีนี้ทุกคนน่าจะ get แล้วนะคะว่าทำไมนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราถึงเงาเงากันเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ก็ตามนั้นนะคะทุกคน ทีนี้วันนี้เทรดยังไงต่อดีนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนไปดู time frame week ก่อนละกัน เพราะว่าวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย ใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้าง แผนที่ฟิล์มให้ไว้นะคะ นี่ไง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ demand ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือ demand ที่ราคาเนี่ยมาทดสอบอยู่และแท่ง week ล่าสุด ปิดเขียวด้วย ปิดเขียวสวยด้วย ปิดเขียวเป็นลักษณะของ bullish reversal bar ด้วยหมายความว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อและปิดแท่งเทียนสีเขียวค่ะ อันนี้คือ key ใน time frame week นะ เพราะฉะนั้นรอดูได้เลยว่าแท่ง week สัปดาห์นี้จะปิดยังไง ทันไหมอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนะ ถูกดันจาก demand อยู่นะคะ เราลองมองหาซิว่าเป้าหมายมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปถึงตรงไหนได้บ้าง เราก็จะเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มี supply เห็นไหมคะ ตรงนี้มี supply น่าสนใจนะ และมีแนวต้านที่สำคัญด้วยนะคะ คือ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น ถ้าแท่ง week สัปดาห์นี้ปิดเขียวต่อ มีโอกาสที่ราคาจะไปถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ และจะปรับตัวลงหรือจะทะลุโซนขึ้นไป รอดู โอเค อ่ะ ทีนี้รู้แล้วว่าแท่ง week นะคะ ปิดเขียวมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อในสัปดาห์นี้ เราลองมาดู time frame day กันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ลบอันนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ อ่า เราลองมาดู time frame day กันบ้างว่า เฮ้ย เทรนด์ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เราก็จะเห็นว่า ใน time frame day เนี่ย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังคงเป็นขาลงอยู่ ทุกคนเห็นไหม low อ่ะ high ส่งมา low นี้นะคะ ขึ้นมาทำ high นี้ แล้วก็มีการ base แล้วก็ drop ทันไหม ราคาเนี่ยแค่ยกตัวขึ้นมาเฉยๆ ยังไม่ได้มีการยก high ยก low นะ แค่ขึ้นมาเฉยๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ใน time frame day ยังคงเป็นขาลงอยู่นะทุกคน ยังคงเป็นขาลงอยู่ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคากำลังทดสอบอยู่ที่แนวต้านที่สำคัญก็คือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ และ หนึ่งแปดหกศูนย์ เพราะฉะนั้นแท่งเทียน time frame day ของวันนี้มีความสำคัญมากๆ ถ้าเกิดปิดแท่งยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้ มีโอกาสที่ราคาจะทะลุ supply นี้และขึ้นต่อ อาจจะไปถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เลย ทันไหมคะ แต่ถ้าแท่งเทียน time frame day วันนี้ปิดแดงและปิดใต้ คือปิดยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ไม่ได้ มีโอกาสที่ราคาจะย่อ โอเค ทันไหมคะ นี่นะ ถ้าเกิดว่าปิดยืนไม่ได้นะ มันมีโอกาสที่จะย่อ และถ้าย่อลึกเนี่ย อาจจะย่อกลับลงมาทำ new low อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราค่อยหาจังหวะในการช้อน buy อีกครั้งหนึ่ง ทันไหม แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ปิดยืนได้ แท่ง day วันนี้ปิดยืนได้นะคะ มีโอกาสที่จะย่อน้อยแล้วขึ้นต่อแบบนี้เลย เออ ทันไหมคะ ถ้าเกิดว่าย่อน้อยแล้วขึ้นต่อ อาจจะย่อลงมาถึงสัก ตรงนี้ก็ได้ น่าสนใจนะ หนึ่งแปดสามศูนย์ เนี่ย ถ้าย่อน้อยอาจจะย่อมาถึงแค่ หนึ่งแปดสามศูนย์ แล้วขึ้นต่อเลย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน Time Frame Day จะกลับเป็นขาขึ้นทันที คือยก high ยก low อะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ Time Frame Day จะกลับเป็นขาขึ้นทันที ก็ไปหา Supply ต่อไปที่ Supply Week ซึ่ง Supply Week จะเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งทันนะ อ่ะ ทีนี้ แท่งเทียนของเมื่อวันศุกร์นะคะ แท่ง day ของเมื่อวันศุกร์ เห็นไหมเราจะเห็นว่ามันยังคงปิดยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ไม่ได้นะคะ ฟิล์มยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าราคายังยืน หนึ่งแปดห้าศูนย์ ไม่ได้ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวอยู่ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราลองมาดูกันใน time frame เล็กๆต่อนะคะ Day ยังเป็นขาลง ตอนนี้ติด supply แล้วก็ต้องดูว่าราคาเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้ไหมนะคะ ทีนี้ supply เนี้ยยังไม่ถูกทำลายนะคะ ราคายังเอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามาดูใน time frame สี่ชั่วโมง หลายๆคนเริ่มสับสนแล้ว เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย แท่ง week ปิดเป็นแท่งเทียนกลับตัว ใช่ไหมคะ Day ยังคงเป็นขาลง แต่สี่ชั่วโมงเป็นขาขึ้น สรุปฉันจะ buy หรือฉันจะ sell ดี ฉันงงมากเลย <laughs> ฉันปวดหัวมากนะนะคะ เอางี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้มันคือลักษณะที่ราคากำลังเลือกทางอยู่ ยังมีความขัดแย้งกันในแต่ละ time frame ยังไม่ได้ไปในทางเดียวกันทุก time frame เพราะฉะนั้นฟิล์มมองว่าถ้าเกิดว่าราคาอยู่ใน supply แล้วมีสัญญาณให้เราเทรด sell เราสามารถที่จะเทรดได้ ถ้าเกิดว่าราคาเข้ามาใน demand และมีสัญญาณให้เราเทรด buy เราสามารถที่จะ buy ได้ หลักการมีง่ายๆแค่นี้นะคะ และเราจะต้องระมัดระวังในการเทรด buy ใน supply ฟังดีๆ อย่างจุดเนี้ย เห็นไหมว่าราคามันอยู่ใน supply ถ้าเกิดว่าเราจะ buy ต้องระมัดระวังมากๆ ทันไหม ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่าราคาลงมาที่ demand เราก็ต้องระมัดระวังในการเทรด sell ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ หมายความว่า เฮ้ย โค้ชตอนนี้ราคาอยู่ใน supply เราหาจังหวะในการเทรด sell ดีไหม อ่า น่าสนใจนะ น่าสนใจ ได้ ฟิล์มมองว่ามีโอกาสที่เราจะได้เทรด sell นะ แต่ตอนนี้ต้องรอสัญญาณ confirm ก่อนนะคะ ยังไม่มีสัญญาณ confirm โอเคไหมคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราจะ buy ล่ะ มีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ ฟิล์มยังมองที่เดิมที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ เพราะเป็นแนวรับที่สำคัญ โอเค หนึ่งแปดสามศูนย์ นะ เป็นจุดแรกนะคะที่น่าสนใจที่เราจะ buy นะคะ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ ถ้าเกิดว่าราคา ย่อน้อยเนี่ยอาจจะมาถึงแค่ สาม หก สามห้า แถวๆเนี้ย อุ๊ย ขอโทษ ถ้าเกิดว่าราคาย่อน้อยแล้วไม่ไม่ชนะ swing low เนี่ย เพราะว่า swing low ล่าสุดที่เราเหงากันเนี่ย คือมันลงมาแค่ หนึ่งแปดสามสอง ไง ถ้าราคาไม่หลุด หนึ่งแปดสามสอง อาจจะย่อไม่ถึง สามสิบ อาจจะถึงแค่แบบ สามห้า สามหก อะไรแถวๆเนี้ย แล้วอาจจะได้ buy ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะว่าตอนที่ราคาลงมาเนี่ยเขาลงมาด้วยรูปแบบ pattern ไหน ถ้าเกิดว่าราคา ขึ้นมาปึ้ง แทงทะลุ supply ไปก่อน แล้วลงมา อ่า น่าสนใจ มีโอกาสที่ราคาจะย่อเราไปต่อ ทันปะ เพราะราคาเนี่ยเคลียร์ออเดอร์ฝั่ง sell ไปหมดแล้ว มีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคาลงมาด้วย supply ถ้าเกิดว่าราคาถูก supply กดลงมา หนึ่งแปดสามศูนย์ นี่ต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งว่าจะยังคง buy ได้ไหม เพราะอย่าลืมว่า time frame day ยังคงเป็นขาลง อาจจะมีการย่อลึก อาจจะย่อลึกอีกทีหนึ่งอาจจะมาถึงแถว หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เลยก็เป็นได้ โอเค เพราะว่า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นต้นกำเนิดนะคะ ที่ส่งราคายก low ยก high นั่นเอง เออ ลึกลับซับซ้อนไหมวันนี้นะคะ นิดนึงนะ นิดนึง โอเค ทุกคน get idea นะคะ ทีนี้เราลองมาดูใน time frame เล็กๆต่อว่า เฮ้ย ถ้าตอนนี้มันอยู่ใน supply เราสามารถที่จะ sell ยังไงได้บ้างนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาทำพฤติกรรมทองใช่ปะ ที่ฟิล์มกับมุกมิกนะคะ วางแผนให้ทุกคนว่านี่นะ ราคาเนี่ยยืน เห็นไหมคะ ราคายืนเหนือแนวแนวรับอันนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นพฤติกรรมทอง สามารถ sell ได้ค่ะ ตรงนี้นะ ซึ่งฟิล์มมองไว้เนี่ย ห้าแปดหกศูนย์ เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะคะ ห้าแปดหกศูนย์ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก อืม อาจจะได้ sell นะทุกคน แต่การ sell เนี่ย ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนว่าจะสร้าง demand ขึ้นมาเช่นเดียวกัน เห็นไหม เนี่ย แล้วเราต้องระวังแนวรับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ด้วยนะ เพราะใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาพยายามยืนเหนือ หนึ่ง แปดห้าศูนย์ เห็นไหมคะ มันพยายามมากๆเลยที่จะยืนเหนือ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา sell นะทุกคน สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาอีกทีนึง ฟึบ แถวๆนี้นะคะ แล้วมีสัญญาณกลับตัว เดี๋ยวจะส่งสัญญาณ confirm ให้ ถ้าเกิดว่าเรา sell มา เราควรจะเก็บ ที พี แถวๆตรงนี้ก่อน ทันปะ เนี่ย แถวๆแนวรับตรงนี้ก่อน แล้วดูต่อว่าราคายืน หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้ไหม ถ้ายืน หนึ่งแปดห้าศูนย์ ได้มันจะเด้งแล้วขึ้นต่อ แต่ถ้ามันหวบลงมาแล้วยืน หนึ่งแปดห้าศูนย์ ไม่ได้ มีโอกาสที่จะเด้งมา test หนึ่งแปดห้าศูนย์ อีกทีแล้วลง แบบนี้ ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้คือความเกรี้ยวกราดนะคะ ในการอ่านพฤติกรรมของราคานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรารอดูนะคะ ว่าราคาจะ action ยังไง แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราเทรดนะคะ เราต้องมีแผนที่ชัดเจน เอส แอล ตรงไหน ที พี ตรงไหน ถึงเป้าแรกแล้วอย่าลืมเก็บกำไรนะคะ เอากำไรเข้ากระเป๋าก่อน มันจะสบายใจยิ่งกว่า โอเคไหมคะ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันยังวิ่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 งอยู่ เรายังไม่ปิดกำไรเนี่ย เรายังไม่ปิดไม้เนี่ย อันนั้นยังไม่ใช่กำไรที่แท้จริงของเรา ให้ทุกคนคิดแบบนี้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าถึงเป้าแรกอย่าลืมที่จะเก็บกำไรก่อน โอเค ถ้าเกิดว่าจะถือต่อค่อยกันทุน แล้วถือต่อ ปกป้องทุนของเราไว้ก่อน ทันนะคะ โอเคนะ ทุกคนได้แผนแล้วนะ แผน sell ตอนนี้รอ confirm นะคะ ถ้าเกิดว่าหลุด ถ้าเกิดว่าหลุด supply นี้ supply นี้โดนทำลายไปได้ เราอาจจะได้ย่อ buy แทน ทันนะคะ ซึ่งโซนที่ฟิล์มให้เนี่ยก็ให้ไปแล้วเนาะ ให้ดูก่อนที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถ้ายืนได้ไปต่อเลย แต่ถ้ายืนไม่ได้มันจะลงมาแถวแถวใกล้ๆ สามสิบ อีกทีหนึ่งก็รอดูนะคะว่าจะได้ sell หรือเปล่า โอเคนะ โอเคค่ะทุกคนและวันนี้นะคะก็เป็นแผนทองคำสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยพาดูแบบ multi time frame เลยนะคะ ดูจาก time frame week ย่อยลงมาจนถึง time frame หนึ่งชั่วโมงเลยเพื่ออ่านพฤติกรรมนะคะ ช่วงนี้อย่างที่พิมบอกว่ามันเป็นช่วงที่ราคากำลังเลือกทางอยู่ เทรนด์มันไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันทุกๆ time frame เพราะฉะนั้นเราจะเข้าเทรดอะไรเนี่ย เราต้องดูหน้าดูหลังให้ดี อย่าเผลอไป buy ใน supply อย่าเผลอไป sell ใน demand นะคะ อาจจะโดนทุบหรือว่า <laughs> อาจจะติดดอยติดเหวกันได้นะคะ แล้วก็ให้ไว้คำหนึ่งก็คือ time frame ใหญ่ คลุม time frame เล็กเสมอ time frame ใหญ่ control time frame เล็กเสมอนะคะทุกคน อย่าไปเล่นใน time frame ที่เล็กเกินไปแบบรายนาทีอะไรเงี้ย จะโดนหลอกง่ายมากเลยนะคะ หันมามองภาพใหญ่บ่อยๆนะคะ ว่าอ๋อภาพใหญ่ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอเคนะคะ อ่าสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่นะคะ อยากที่จะเริ่มเรียนรู้นะคะ การเทรดนะคะ แนะนำให้ทุกคนเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ ยังไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็ได้นะ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้นะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ Facebook นะคะ ชื่อว่า Start to Trade เริ่มต้นเทรดเริ่มที่ Bravo นะคะ ในนั้นเนี่ยเราจะมีการเรียงลำดับเนื้อหาเป็นสารบัญเอาไว้ ให้ทุกคนมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเรียนได้อย่างเป็นระบบ โอเค เรียนเรียงลำดับได้อย่างเป็นระบบนะมันจะดีกว่านะคะ ความรู้ที่เรามีเนี่ยมันจะถูกจัดเรียงนะคะ ไม่เรียนกระโดดข้ามไปข้ามมาอาจจะงงได้ โอเคไหมคะ ก็เริ่มไปเรียนรู้ในนั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครพร้อม เฮ้ยฉันพร้อมที่จะกดเทรดแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะวิเคราะห์วางแผนเทรดได้เองนะคะ เปิดพอร์ตกับ XTB แล้วก็ฝากเงินนะคะ ถ้าเกิดว่ามียอด balance ในพอร์ตนะคะ ห้าร้อย เหรียญทุกคนสามารถที่จะเข้ามานะคะ อยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Bravo Telegram ได้เลยนะคะ แล้วก็สะกดจิตตัวเองนะคะ ถ้าเรายังมีความรู้ไม่เพียงพอนะ สะกดจิตตัวเองว่าอย่าเพิ่งกดเทรดเอง อย่าเพิ่งกดเทรดเอง รอสัญญาณ รอสัญญาณ เพราะว่าสัญญาณของเราเนี่ยมีการเก็บ win rate มาแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเทรดตามสัญญาณอย่างเดียวเนี่ย ฟิล์มมองว่ายังไงพอร์ตก็โต แต่อย่าไปหากดเทรดเองนะทุกคน และที่สำคัญมากๆคือทุกแผนที่เราให้อะมีจุด เอส แอล ที่ชัดเจน ถ้าแผนไหน เอส แอล เราต้องปล่อยตามนั้น เอส แอล คือ เอส แอล นะคะ แผนก็คือแผน ยอมยอม เอส แอล ไปแล้วก็รอแผนใหม่นะคะ หลายๆคนเนี่ยเทรดตามสัญญาณนะ แต่จะเรียกว่าตามดีไหม <laughs> เพราะว่าจุดเข้าน่ะตามสัญญาณจริงนะคะ แต่จุด เอส แอล เนี่ยพอ เอส แอล แล้วไม่ยอม เอส แอล ปล่อยลาก อย่างนั้นน่ะก็สามารถที่จะทำให้พอร์ตเสียหายได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเทรดตามสัญญาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟิล์มมองว่ายังไงพอร์ตก็โตแน่นอนนะคะ ฝากทุกคนไว้เท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ที่ช่องทางแชทนะคะ Facebook Page นะคะ Bravo Trade Academy นะคะ รวมถึงเดี๋ยวฟิล์มจะใส่ลิงก์เปิดพอร์ต แล้วก็ติดต่อแอดมินไว้ใต้ช่อง description ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ฝากทุกคนไว้เท่านี้ค่ะ ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย